จะเอาเข้าเป็นภรรยาทำไมไม่มาก่อนหน้ามีอภินิหรขอบคุณขอบคุณคขอบคุณน้องอุ้มิาดาอุมรารินไม่รู้กลับไปยังอยูไ่ไหนวะเออสองเสียงนะ วีนัทมีวันและทีมงานน่ารักทุกคนขอบคุณมากก็เราจะหลังจากร้านแกนเปิดวันนี้แล้วปิดจะไปร้านไปยังยังไม่ได้เปิดไปทางการวันนี้บังคับให้เปิดนะครับการเปิดเปิดเดียวเดี๋ยวจะเชิญแขกทั้งหมดเนี่ยไปเลยตอนนี้เราจะไปแล้วต้องเลี้ยงฟรีนัดหมดเนี่ยเออแต่ไม่หลอกไม่หรอกไม่หลอกขอบคุณต่าก็ อะไรก็แล้วแต่นะครับคนเราเกิดมาขอบคุณเพืพ่อนๆที่มาจากบางบ่อครับเสียดจอก็ดีเสียดถึงเป็นเพื่อนนักเรียนนะครับเด็กๆครับ <c oughs> อ่าร้องไเพลงหนึงเพลงรุ่นนี้ก็ไว้รุ่นฟนะางการเพลงีิมบอบไห้ บางบางต้องคอยระวังเพราะชายต่างวางใ,ใจมุ่งได้เมียอย,ย่างสาวต้องดีเมื่อช้ามันเข้าจะมาลิรบรลอกเมียมองฟ้าไปมีเมียเด็กต้องเกิดี สงครามปราณีที่เกิดเมียน้อยแต่ดวงจมคองแม่นางที่จะมาแม้นงามงามจะมามาเยี่ยมการดา

น้องเอ๋ไปไหนแล้วนี่คุณแม่ไทวันโอ้คุณแม่ใจดีมากเลยพอตลกเอยชื่อปั๊บจริงๆตลกเอยชื่อเนี่ยบางท่านบอกให้ตลกบอกต้องแต่งหรือเปล่าครับผม อ,อยากจะให้ไปเล่นละครนักสองฉากนั่นได้ครับเพราะว่าจองแจงเนี่ยหายจากจากจอทีวีไปนานสมัยก่อนจะได้เจ๊แตนเป็นคนผักดันแล้วก็ถ<ฮ>ีบตั้งแต่รายการยุมจนชอยบุผาสวรรค์นจนสมัยนั้นก็ผ่านล้นใบผ่านไปไปหายไปนานมากจนมาถึงโทรไปเลยครับจริงๆนะไม่มีบทในละครนะฮะมันไม่ทราบเนี่ยต้องไปได้จ๋องแจงเลยคุณคุณสมบกพี่เจี๊บพี่เจีบพี่เจี๊บมาเธอะ เจี๊ยบกตามอ่ะโทรมาว่าเฮ้ยโชคแขงโชคดีมากเลยเฮ้ยพี่เหมียวแล้วเขาฝากเองกับพี่กอบฝุกเพราะเอยชื่อพี่กอบฝุกเนี่ยเราใฝ่ฝันมานานแล้วของในตลาดสาชักเป็นไงยินดีครับครับอพวกนั้นเ็าเรียกพี่ย่องพี่มัมพี่พี่แชงพี่แชงงหลอวกุยพวกพวกพี่มัมพี่ย่องพี่แท่งก็ตีบอลเชิญยิ้มพวกนั้นตลกโหลอ้าวแล้วอย่างพวกเราเนี่ยเขาเรียกตลกลูถ้าพี่เหมียวไม่เอาจากสิทธิ์ที่ ที่ถือว่าท่านก็ประทานพรให้กับเราอะไรพี่เหมียวให้ไปเล่นสองตอนพอไปถึงปั๊บได้เล่นทั้งเรื่องครับโอ้ถือว่าสุดยอดที่ตั้งใจดีนศสตูใดคิดร้ายให้พ่ายแพ้ให้มีแต่อํานาจวาสนาให้รุงรอชดช่วงในดวงชะตาให้มั่งคั่งดังดนภาระมต์ก้าวหน้าสถาพรพรใดดีพรใดเลิศขอมอบให้ทุกท่านครับโอ้ที่มาร่วมงานในงานนี้อขอให้พี่ขอให้พี่เหมียวเจริญรุ่งเรืองไกลในชีวิต ขอให้เจริญกิจยิ่งก้าวหน้าพาสุขีขอให้เจริญซักเงินทองโกเลียงเป็ดขอให้เป็ดปากแบน<า>เลียงควายขอให้ควายมีเขามีลูกสายขอเป็นคนนายามีลูกชายขอเป็นคุณพ่อด้ให้ งวดที่แล้วออก5-8ยังโดนแดกกันทั้งประเทศอุเป้อวยพอดีท่ากี่ท่านฮะไ,ไ,ไปห้องน้ำนั้นเป็นผู้พิพากษาแล้วกันแฮไม่มีรายชื่อเยอะเว้ดยดู<า>ดโหมหิงท่านถ้าท่านผู้พิพากษาสมัครสสท่านต้องดังเพราะร่างส่วนสัตว์รัฐมนตรีโอ้ถ้าเป็นนักร้องก็จะได้เสาอากาศเล่นกีฬายอ้ทฮะนัะ่งนี่นั่งนี่ท้าผู้พิพากษาแล้วครับสองสหย ร graduate, หรือท่านผู้พิพากษากําลังคิดว่าจะให้พวกตลกสักเท่าไรไม่ต้องให้พวกเรามากแต่อยากมีจะเป็นสิบยี่สิบหรือเป็นร้อยจะให้มากให้น้อยแล้วแต่ท่านใจเย็นๆแลกแบงค์เลยทิที่ว่าคือความรู้สึกที่ดีติพยที่ว่านี้คือเสียงปรบมือของทุกท่านเออ ขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเนี่ยไปไปสายมันไม่ได้ถึงนะฮะโอ้ยขอบขอบคุณมากครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับท่านครับโอ้ขออะไรนะถาว่าอะไรนะถาว่าอะไรแหมป๋าตลกก็อย่างเงี้ยถือว่าถือด้านน้มีโอกาสพบมาพบผู้หลักผู้ใหญ่ครับเป็นที่รู้จักกันดีครับสจพ่อพระแห่งศิลปินจังหวัดสมุทร รักกา Premises, พระประแดงพระประแดงใจ่คว้าเต็มคอเลยนะครับสุนุกดาให้พวกเราได้ของแท้เลยการแสดงก่อนพี่เฉลิมศักด anyway> ิ like ์จริงๆแล้วอย่าพิ่งเบื่อตลกครับทำไมอ่ะตลกเนี่ยมันเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่เาเรียกว่าเอาเอาความขบขันเกิดของพี่เหมียวหรือว่าแม่เหมียวนะครับของของลูกๆแล้วก็ในวงการเพลงเสียงใช่ไหมฮะเราได้มาเท่าไหร่ไม่รู้ฮะแต่กำลังรวบรวมอยู่นะคพี่เหมียวครับด้วยความรักและความผูกพันครับ ใครความรักและความเคารพพี่เหมียวครับผมมีวัตถุมงคลมาฝากพี่แล้วกันอะไรครับอ่ะอันนี้เป็นเหรอครับพี่ผู้พวกเรารักกันคารพครับอะไรครับพี่อันนี้ไม่ใช่การพนันนะครับท่านสสบอกว่าไม่ใช่การพนันครับไหนไม่ใกล้ไหนไหนพยังเสือหลวงพ่อเปิดอะไรครับไหนเสือหลวงพ่อเปิดอ่ะมึงไม่และไก่มายังไงครับไก่ลวงพ่อปานวัดบางนมโคแต่บุญของฉันไม่ขาดบัดนี้มีรถบิ๊กอัพชนมอเตอร์ไซค์มีผู้หญิงห้าหักที่สดที่มาดูหน่อยครับตำรวจ ที่พูดนีบมาที่ตํารวจที่อื่นถ้าเราข้อนิกิตนะฮะเพราะะนั้นิสิตมาอวยพรให้กับสาวเลยครับก็คงจะท่านๆนะพี่อนะประมาท่านๆนะท่านนะเฉยเลยครับรอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงนี้เราลุาเราพิเศษมาแล้วเชิญท่านท่านในโอกาสเดี๋ยวครบรอบวันเกิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมขอให้คนภารีรัตนไัยและก็สิงศักดิดทั้งหลายที่พวกเราเออ่ เคารพและก็ที่ครอบครัวของเหมียวเคารพขอให้รดบรดานคุ้มครองป้องกันรักษาให้เหมียวมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการในสิ่งที่เหมียวมุ่งหวังขอให้มีเพื่อนรักได้เหมียวอย่างเช่นวันนี้ที่เหมียวมีทุกคนที่รักได้เหมียวนะครับขอให้มีครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับ bai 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 หัวดีนะฮะผมว่าพี่อเทนไปนั่งดีกว่านะได้หัวเป็นสามหรอแน่ว่าแม่ได้ดูก็เล่นละครมาแน่แน่กนลักเนียมากแต่สองปีมันได้มีอะไรกันเลย พูดแบบเหมือนคนไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้บอกใครแล้วมาในพี่แขงค่ับพี่เอสบอกว่าวันเกิดของเมียวก็มีอะไรแต่ก็ดูดูแล้วก็ร้วนเป็นคนที่รักใคร่กับเหมียวแล้วก็กับครัวปียดศสีวิไลกันซึ่งสองคนสามีภรรยาค่นี้มีคนรักนับถือเยอะ ผมเองเนี่ยลูกขาวไม่ต้องบอกไม่ต้องโทรฮะบางทีได้กลิ่นทูกผมก็จะมาเลยจะมางานนี่ไม้ถือว่าเป็นงานสำคัญนานไหมย่างนานนะครับอ่ารายการนะครับเตรียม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 โดยนะฮะพ่เจ้าภาพเจ้าภาพเตรียมซองไปแล้วสองสองกระถินนะเจ้าภาพชอบทำบุญเดือนหน้าจะไปทำอีกแล้วไม่รู้จะไปได้เปล่าสิมีงาน ก็ดีใจครับแล้วรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาในงานวันนี้นะพิดศิวิไลคนที่ยังรักใครกับน้องเหมียวพี่เหมียวน้าเหมียวป้าเหมียวก็ยังอยู่กันครบครบไม่ได้ดีไปไหนแล้ะก็เพิ่มเติมด้วยซ้ำในในวันเกิดเมียปีนี้ครับครับนี่เป็นข้อคงชีว่าสวัสดีสามีเมียดีเป็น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 อะไรเป็นสีเป็นสีเก็บครับ เพลงที่แตงยังรอครับเรียนผมไปฝึกร้องเพลงนี้อยู่ความลำบากยเป็นร้องแบงนี้แลยค่ะรู้สึกตัวเองร้องแล้วก็มีความสุขแล้วก็สอดคล้องกับตัวเองระวังเขา ชายต้องกลา้าอย่าไปตะแบงในเมื่อเลี้ยวแหล